หนึ่งในสองคนนี้ครับจะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า และจะเป็นตัวแทนของจังหวัดอุดรธานีครับในการเข้าสู่การประกวดบนเวที มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
อีกหนึ่งช่วงเวลาที่สำคัญและตื่นเต้นมากที่สุดในค่ำคืนนี้ รายชื่อที่เราสองคนกำลังจะประกาศคือ มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า เอ็ม จี ยู ดี ศูนย์แปดครับชบาณัฐามณีพิชยสุทธิศรีครับ คือมิสแกรนด์อุดรธานี
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ยินดีกับชบาค่ะ มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
นั่นหมายความว่าครับ พิงพราภาวราสัตรัตน์พยูนครับคือรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อุดรธานีครับ
และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านณัฐพลวิถีค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ให้เกียรติขึ้นมอบมงกุฎเพชรประจำตำแหน่งมิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ ท่านเชิญขึ้นด้านหน้าได้เลยนะคะ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับนี่คืออีกหนึ่งตัวแทนครับของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับในนามตัวแทนจังหวัดอุดรธานีกับมิสแกรนด์อุดรธานีครับชบาณัฐามณีพิชยสุทธิเสน
และเรียนเชิญนะคะคุณสมนชคัตดากุลค่ะประธานบริษัทกลุ่มบริษัทอุดรกระจกรถยนต์ให้เกียรติขึ้นมอบสายสะพายประจำตำแหน่งค่ะ
เรียกได้ว่านะครับเธอนั้นจะเป็นอีกหนึ่งตัวแทนนะครับของจังหวัดอุดรธานีครับในการเผยแพร่ความสวยงามความน่ารักวัฒนธรรมของจังหวัดอุดรธานีให้กับเพื่อนๆของเธอนะครับบนเวที Miss Grand Thailand นั่นเองครับ
และขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณมนฤดีตั้งภักดีค่ะผู้จัดการจากเบริลลากูนภูเก็ตให้เกียรติขึ้นมอบป้ายรางวัลประจำตำแหน่งมูลค่า ห้าหมื่น บาทค่ะ
และนอกจากนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณอรรถพลมูลสุวรรณครับผู้บริหารเรือนกล้วยไม้ไทยวิจิตรครับในการมอบช่อดอกไม้ประจำตำแหน่ง
ซึ่งช่อดอกไม้มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ สายน้ำแห่งศรัทธา ปู่ศรีสุโธนาคราช มหาเทพนาคาผู้ยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี นำดอกบัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่บริสุทธิ์ ความดี ความศรัทธา เช่นเช่นกับองค์ย่าศรีปทุมมาก่อเกิดวิถีชีวิต และความเชื่ออย่างสุดหัวใจ นำมาเป็นแนวคิดและแรงบันดาลใจของช่อดอกไม้มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จากเรือนกล้วยไม้ไทยวิจิตรนั่นเองค่ะ
และต่อไปนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนสายสะพายของจังหวัดอุดรธานีค่ะ ในการประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ต้นปีหน้าได้เจอกันแน่นอนนะคะ
แน่นอนครับว่าสำหรับการประกวดที่ยิ่งใหญ่ของเราในปีนี้นะครับกับ Miss Grand อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ครับ ผมต้องขอขอบคุณกับ Presented by ด็อกเตอร์ Dew Clinic
ขอบคุณอุดรกระจกรถยนต์ค่ะ
มนทาทิพย์ฮอลล์
ยูดีทาว
เวลาดีอุดรธานี
คนสร้างเมืองพันนาบุรี
บ้านวรัญสิริ
สวนอาหารเลอบัวเดอร์
เค ซี ซี อี วี
รถยนต์ไฟฟ้าจิลี่อุดรธานี
เซนโฮลดิ้งกรุ๊ป
มาเดกราส
Beauty Balance Lab
เค ซี เอ็ม Korea
เบลวิวลากูนภูเก็ต
พี บี Design อุดรธานี
หมู่บ้านนาคาปราสาทพ่อปู่ศรีสุโธ
บริษัทสิงห์อีสานจำกัด
แพนฟู้ดนอตอีทสีพึ่งเมตตาสมปรารถนา แปดแปดแปด
มงกุฎเพชรเรือนคุณชาย
เอสเตอร์สกินไทยแลนด์
ร้านตำแซบอุดรธานี
สักคิ้วสวยราชินีคิ้วอุดรธานี
ครัวไอลดา
พราวสปา
ไลฟ์เดอร์
ห้างหุ้นส่วนจำกัดยูดีป้ายอุดรธานี
มอลลี่เบเกอรี่
เรือนกล้วยไม้ไทยงามวิจิตร
วี เอส Home รับสร้างบ้าน
เกตวดีศิลป์
คุณเบนซ์ชุดวิวากุดจับ
เจอริสบายอ้อนเจ
ห้องเสื้อทีโครเซต
แชมแชมคอฟฟี่แกลเลอรี่สตูดิโอ
ขอบคุณด้วยกับบ๊อบบิ้งกราฟค่ะ
ขอบคุณแฟลชโฮมสาขารังสีนาครับ
ขอบคุณเฮือนภูไทยอุดรธานีและขอบคุณชุดพิธีกรจากอนุชาดีไซน์ด้วยนะคะ
ครับผมและณโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับด้านบนเวทีนะครับสำหรับพีดีคนเก่งของเราครับกับคุณเอครับ รวมถึงนะครับขอเรียนเชิญน้องอิงฟ้าด้วยนะครับร่วมถ่ายภาพนะครับแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์อุดรธานีด้านบนเวทีครับ